อะไรบ้างนะครับนี่ให้คุณมิวนะอ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่เลย
เลขที่ออก 0
เฮ้ยเฮ้ย จริงด้วย
20เบอร์20ครับ
20เฮ้ยเลขดีนะเลขสวยเฮ้ยเขาเก็บไปตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมมีเก็บไว้ข้างหลังด้วยอ่ะ
เก็บแบบว่า special ไหม special หรือเปล่า
special ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับแกะเลยไหมครับ
มา เราแกะตรงนี้เลยไหมครับ
แกะเลย
พี่แมท
เดี๋ยวช่วยแกะให้นะมา มา มา ว้าว
<laughs> พี่แมทเป็นนักมวยทุกคน
ก ลับบ้านต้องไม่ถุงใหม่นะอ่ะหยิบออกมาเลยครับมีอะไรบ้าง
อันแรกคือ
แรกคือ
In the Night Garden คือ น้อง ให้ดูอันนี้มีอันนี้ก่อนแล้วก็ต่อมาเป็น
ดี
นี่ครับ เป็นน้องอะไรอ่ะ ไอ้ก้อนหน้ากล่องอ๋ออยู่นี่ หน้าเหมือนตัวฟินิกซ์นะ
เป็นแบบว่าคริสต์มาส
ใช่ธีมคริสต์มาส
มาคริสต์มาส น่ารักนะ
แล้วก็ Cozy Winter Time
โอซี่ก็โห
ตัวนี้น่ารักเหมือนกัน
นี่เป็นแนวแบบ
เป็นธีมคริสต์มาสหมดเลย
คริสต์มาสหมดเลย
Wonderful World นี่
เยอะไปหมดเลย สุดยอด
ตอนนี้ผมเหมือนเล่นกายกรรมแล้วตอนนี้
4 ชิ้นแล้ว4 ชิ้นแล้วเขาบอกว่า
นี่คืออะไรเอ้ยมีเหมือนขนมเลยอ่ะ
ขนมด้วย
นี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่ขนมแต่มันเป็นตัวครับเป็นตัวเล็กๆนะผมว่า
เล็กๆอยู่ใน กล่องอย่างเงี้ย
ผมตอนนี้มือสั่นแล้ว กลัวร่วง
ตัวสุดท้ายคือ
น้องคนนี้อุ้ยได้เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ เป็นภารกิจของผมที่ <laughs> ผมต้องถือแบบนี้ไปเรื่อยๆในการเดินชมร้าน
เดี๋ยวแบบนี้ทั้งวันนะฮะ
ตึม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 ใส่เพลงเอง แครก
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรเลยทุกคน <laughs> ได้ พักกี้สวีทเบอร์รี่ครับ นี่ครับของจริงอยู่ตรงนี้ทุกคน ครบเซตนี่เลยครับ มี6ตัวอยู่ด้านนี้ เปลี่ยนได้ไหมครับเปลี่ยนได้ไหมครับเปลี่ยนได้ไหมครับ <laughs>
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ